ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลานะครับวันนี้ต้นกบปีศาจจะพามาสำรวจหมายห้วยระไซนะครับผม หมายห้วยระไซอ่างเก็บน้ำห้วยระไซนะครับผมตำบลสวายอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับผม เดี๋ยวครับ ห้วยระไซจะเป็นแหล่งท่องเที่ยว เป็นแหล่ง ท่องเที่ยวเป็นเรือนแพนะครับบ้านแพ เรือนแพ เห็นนะครับฝั่งทางนู้นนะครับ วันนี้จะมาหาตีชะโดเห็นไหมครับ ฝั่งนู้นครับ แพเต็มเลยครับฝั่งทางนู้นส่วนมากเขาจะไปเล่นน้ำฝั่งนู้นครับ จะมาหาตีชะโดฝั่งน้ำตื้นนะครับไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับนี่จะมาดู จะมาตีอยู่ฝั่งทางนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีเหมือนสมัยก่อนหรือเปล่านะครับสมัยก่อนเมื่อ เอาแค่เจ็ดแปดปีที่แล้วนะครับผมชะโดเยอะมากเลย แต่เขามาลอกทำแก้มลิงเก็บน้ำแล้วทำแหล่งท่องเที่ยว น้ำแห้งหายหมดเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันจะมีปลาหลงเหลือให้เราตกหรือเปล่านะครับ นี่ครับจุดที่เราจะลง ไปลงน้ำตื้นกัน ยังไม่เห็นมีปลาขึ้นจิบเลยนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเอาเรือเอาอะไรลงก่อน ค่อยว่ากันนะครับโอเคครับผม นะครับเรือ แพเต็มไปหมดเลย โอเคครับผม ตี
โอ้พิซี่กัน ต้น
ก็นั่นแหละสองข้อก็ยังบอกแล้ว บอกแล้วมันชนกัน คอยดูคอยดูคอกนี้ไปเด้อ คอยดูคอกนี้
กินระเบิดไหม
แล้วโอ้โห ผิดครับผม ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
โอ้เยอะ
ไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่ คอกครับคอกคอกแต่ไม่ใหญ่ โยนนิ่มๆครับขึ้นฝั่งลากลงนิ่มๆใจเย็นๆพุ่งมากัด
เบื่อเหยียบผมถ้าเป็นเหยียบสดอ่ะ
เรียบร้อยครับถ้าเป็นเหยื่อสด จริงครับผมบอกเลย
ผมก็กินได้หมดครับผม
แต่เรามันตกเชิงอนุรักษ์ครับ เหยื่อปลอมเงี้ยครับทำใจเรื่องปลากัด อ๋อ โยนขึ้นฝั่งกับฝั่งจริงครับกู โอ้โห
ปลาจอน
ไม่รู้ปลาอะไรปลาจอนหรือปลาอะไร ยังใหญ่เลยอะข้างหน้าเนี่ย กัดทีเดียวเงียบเลยครับ เจอสองคอกนะครับสองคอกชนกันตอนนี้ตะโยกำลังไล่ตีอีกคอกหนึ่ง ผมก็จะตีคอกหนึ่งครับผมมาดูว่าผู้ปกครองจะคอกจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ ต้องตีทีเผลอ น้ำไม่ลึกครับเมตร เมตร เมตรยี่สิบเมตรกว่าเมตรต้นๆ น้ำใสเลยครับเลยปลามัน อาจจะเห็น
ไปแล้ว
อืมช่างมัน เอาตี ไกลๆเด้อ
เดี๋ยว ดีแล้วใจดีบึ้ม
ตีถึงอยู่ตะโย แกตีถึงไหมล่ะ ถ้าไม่ถึงก็พาย
ดีแล้ว โอ้ โหอะไรวะ อยู่โป่งนี่
เหยื่อปลอมทุกทีเลยอย่างนี้ แต่ขอไม่เปิด
ดูเช็คยัง
โอ้โหตัว ตัวไปลอยหมดเลยอะ นี่ครับตัวไปลอยหมดเลยนะครับเนี่ยนี่ครับ แต่ขอไม่เปิด นี่นะครับเหยื่อสดขึ้นจิบแล้ว ไอ้นี่นะครับเหยื่อปลอมแต่เหยื่อสดนี่กัดเมื่อกี้ส่งสายแน่นอนใช่ไหม โอ้ย
โอ้โห
โอ้อันนี้ฝอยเลยเว้ย
ผิวเลย
ใช่ใช่ใช่ฝอยเลย อ้าวจัดไป
สมองสมองสมองทิ้งเลย
ทิ้งเลย
นั้นไม่อยู่นิ่งนะ
อืม ลอยตามมันไปเรื่อยๆ
อันนี้ถึงไหม
โอ้ยอย่าเลยมันยืด
โอ้มาไกลเกิน
มาไกล ไกลไปตะโยเลย โอ้ยยิงไกลยิงไกลเลยยิงกระเพื่อมยิงไกล
โอ้
เอาละครับ โอ้โหจิบนิ่มๆเลยอ่ะ โอ้โหไซส์
ไม่ ไม่
โอ้โห ไม่อยากคิดเลยครับไซส์
ไม่
<laughs> โอ้ไซส์ปลา
ตัวผู้เหรอเนี่ยเดี๋ยวเอาผู้ดิ
ตัวผู้ครับตัวผู้
ใส่ปลาทูดิ
นี่ครับปลาครับ นี่ครับปลาคอกไอเขาเรียกอะไรนะ ห้วยระไซ
แค่นี้ครับ
นี่ครับแค่นี้ครับอายกครับ
ยกสายเล็กนะมึง กดเองแล้วไม่เข้าตอแล้วมึง
<laughs> โอ้ปวดเอง
โอ้
โอ้ปลาคอกห้วยระไซ
ไซโลครับผม
ปลาคอกห้วยระไซไซโลนะครับอ่าถ่ายให้ดูหน่อย อันนี้ครับปลาคอกห้วยระไซ นี่ครับ
เดี๋ยวตั้งนะ
ตกตรงดิอ่านี่ครับปลาคอกห้วยระไซ
ไซโลครับโลเดียว
<laughs> ไซโลโลเดียวแน่นอนดูสวยสวยสีสวยมาก
โลเดียวครับผม
โอเคครับเดี๋ยวปล่อยครับ
ปล่อยซี่รออะไร
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ปล่อยให้มันมีขยายพันธุ์นะครับให้มันโต เราก็จะได้ เราได้มีตกกันอีก
ต้นไม่เอาคู่เลยนะ
คู่เหรอ
เออเดี๋ยวค่อยปล่อยคู่เลย
เอาเราค่อยปล่อยคู่อ่ะ
โอเค
อ่ะโอเค
พักก่อนนะ
พักก่อน อันนี้ครับปล่อยนะครับผม <laughs> ตัวเมีย
ใส่ ฮะ
ตัวเมีย
ตัวเมียไซเนี่ย
ครับผมดูจะไป
ตัวผู้ประมาณครึ่งโลสามขีดครับผมประมาณสามขีด
สามขีดเนาะ ตัวเมียไซโล
โลหนึ่งถึงเปล่าเนี่ย
ไม่ถึงแปดขีดแล้วมั้ง <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวปล่อยนะครับ ปล่อยคืนธรรมชาติค่อยๆปล่อยนะครับผม เดี๋ยวเพิ่งปล่อยเลยเดี๋ยวมันน็อก นี่ครับคลายอากาศแล้วนะครับคลายอากาศแล้วนะครับ ไปแล้วครับเย้ เยี่ยมครับ ปีหน้า ปีหน้า น่าจะใหญ่กว่านี้ <laughs> โอเคครับผม ลุยกันต่อ เยี่ยม โอเคครับ วันนี้ปิดเกมห้วยระไซนะครับ อ่า ก็มาสำรวจ โอเคครับ ปลาก็มีแต่ไซส์เล็กๆนะครับ ลูกคอกเยอะมากเลย
จะมาอีกสองปีสามปีค่อยมา
อีกสองสามปีนะครับ ค่อยมากัน บอกเลยว่าสนุกแน่นอนครับห้วยระไซ แต่ทริปวันนี้เราแค่ออกมาสำรวจหมายก่อนนะครับ ว่ายังมีชะโดให้เราตกอยู่หรือเปล่า แต่ก็โอเคครับผม ยังมีอยู่คอกก็เยอะครับ เจ็ดแปดคอกที่เจอแต่ไซส์ไม่ใหญ่ แม่มันก็ไซส์อยู่ประมาณโล
แปดขีด
โลเดียว โลกับแปดขีด อ่า ไซส์โลกับแปดขีด
พ่อครึ่งโล
พ่อก็อยู่ครึ่งโล แต่เยอะครับ เจ็ดแปด เจ็ดแปดคอกที่เจอ แต่ไซส์ไม่ใหญ่ ไซส์นั่นแหละครับ เจ็ดแปดขีด โอเคครับผม ในทริปห้วยระไซนี่ก็จบลงนะครับผม กับโยเหยื่อสดนะครับผม
เออไม่สดแล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อไม่สดแล้ว โอเคครับผม โยเหยื่อสดกับต้นกบปีศาจนะครับ ทริปหน้าอาจจะเจอกันใหม่ เดี๋ยวออกสำรวจหมายเรื่อยๆนะครับผม ว่าอำเภอกระสังจะมีหมายตกปลาชะโดให้เราเล่นกันหรือเปล่า โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เย้ย <laughs>